ก็จะมาอ่านเรื่องไม่ใช่ต้องไปโรงเรียนฉันเลยนะคะก็มา เริ่มอ่านกันเลยค่ะ
พี่
ก๊อกเก๊กก๊อกเก๊ก
แกะให้หน่อย
ทำไมสองคนนี้นี่
ถึงยังไม่คุยกันล่ะ
ถึงยังไม่คุยกันล่ะ
อึดอัดว้ายเมื่อฉันต้องไปอยู่โรงเรียนชายล้วนซีซั่น2 EP ที่42 ตอนความรู้สึกที่เปลี่ยนไปหนึ่ง เฮ้ย
เฮ้ยฉันทนไม่ไหวแล้วนะเว้ย สรุปพวกมึงสองคนเป็นรายการเคลียร์ดิ ตึงกันแบบนี้ใช่เรื่องเหรอฉันอึดอัดเว้ย
ฉันว่าจริงอย่างที่ชุนพูดนะ นายสองคนควรจะพูดกันดีๆ ไม่ใช่มาทำแบบนี้อ่ะ
เออแต่ไอชุนนายก็เย็นๆหน่อย ใจเย็นนะถ้าไอพวกนี้มันคุยกันดีๆเพราะงั้นแกสองคนคุยกันดิ ว่าจะเอาไง
ก็ถามเพื่อนนายเองดิว่าทำไรไว้
เอ้า แล้วมึงจะไปไหนไอเซน
เฮ้ย
โอ้ยกูจะปวดหัวตาย ไอคีน แกได้ทำอะไรมันปะเล่าดิ
คีน
ไอคีน เฮ้ยเป็นไร
คีนใจเย็นๆใจเย็นๆ
เออเรื่องแค่เนี้ยจะร้องไห้ไหมวะ
ฉันไม่เป็นไรพวกนายไปตามเซนไปเถอะ ฉันอยากอยู่คนเดียว นายจะอยู่คนเดียวได้ยังไง นี่ถ้าไม่โอเค ก็บอกกันสิจะได้ช่วยกัน
ฉันอยากอยู่คนเดียวจริงๆไปเถอะ
แต่
เฮ้ยอย่าทำตัวน่ารำคาญได้ปะ อยู่ไปนายจะช่วยอะไรได้วะ ถ้าแค่จะปลอบใจ ฉันขอให้ฉันได้อยู่คนเดียวเถอะ อย่าโลกสวยคิดว่าแค่คำปลอบใจ จะช่วยได้ทุกอย่างนะจะไปไหนก็ไป ไอ้คีนไอ้สัตว์ <laughs> เสืองก็แค่วันห่วงไหมพูดเกินไปปะ
เฮ้อพอ แล้วฉันต้องการเหรอ ถ้าอยากช่วย ก็ช่วยให้ฉันได้อยู่คนเดียวได้ เออ ถ้าอยากอยู่คนเดียวมาก ก็อยู่ไปเลย ฉันก็ไม่อยากยุ่งนักหรอก จะบอกอะไรให้นะคีน ถ้านายยังทำนิสัยแบบนี้อยู่
เฮ้ยใจเย็นๆดิ
ไม่ใช่แค่เซนที่จะหายไปจากชีวิตนายหรอก ฉันด้วย ฉันก็ด้วย ละแล้วถ้ายังเห็นว่าพวกฉันเป็นเพื่อนจริงๆ เวลาจะพูดอะไร แคร์ความรู้สึกกันบ้าง ก็ได้นะคีน
ซีน ซีน ขอบคุณครับพ่อหนุ่มแต่เหลือแต่ถุงกระดาษใบใหญ่ ไม่เป็นไรครับ เฮ้ย วันนี้มันวันอะไรวะเนี่ย ขอบใจจ้ะพ่อหนุ่ม แล้วคิดถูกคิดผิดที่ปล่อยไอ้คินอยู่กับไอ้ชุนวะ จะรอดไหมนั่น แต่ก็ช่างเหอะ อย่างไอ้คีนต้องเจอจนไอ้ชุนพูดดีแล้ว เป็นห่วงก็แต่ไอ้ซีนหลังจากนั้นก็ซึมเลย หวังว่าขนมที่ซื้อไปจะทำให้พวกมันใจเย็นลงได้บ้าง กลับพักบ้านพักดีกว่า ซีน ยังไม่เข้าห้องพักเหรอวะ หรือว่ายังคิดมากกับที่ทะเลาะกับไอ้คีนตะกี้อยู่ จริงๆเลยนะหมอนี่ เข้าไปปลอบหน่อยละกัน อึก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 ซีน อึกอึก <laughs> ร้องไห้
เดี๋ยว ใครเนี่ยจะทำอะไร
อยากร้องก็ร้องให้เต็มที่เลยนะ ไม่มีใครเห็นหรอก หรือถ้าอยากระบายอะไรคุยกับฉันได้ ฉันจะรับฟังเอง
บ้าน่ะ นายคิดมากไปแล้ว ฉันปกติดีนะ เพราะงั้น
ซีน นายเป็นเพื่อนสนิทคนแรกของฉันนะ ฉันเองก็เป็นฝ่ายที่ช่วยนายบ้าง ไม่อยากให้นายเก็บความรู้สึกแย่ๆไว้คนเดียวน่ะ เพราะงั้นให้ฉันได้ช่วยนายบ้างนะซีน ฉันเป็นห่วงนายมากนะ
ฉันไม่ได้ตั้งใจพูดแรงๆกับคีนเลยนะ แต่เวลาหมอนั่นพูดอะไรไม่เคยแคร์ใครเลย ฉันก็แค่อยากช่วยไม่อยากให้ทะเลาะกัน แต่ทำไมนะ รู้สึกเหมือนสิ่งที่ตัวเองทำมาผิดตลอดเลย อึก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 
มันไม่ผิดหรอกซีน แต่แค่มันผิดจังหวะไปเท่านั้นเอง แถม นายก็ทำเพราะเป็นห่วงด้วย คีนมันคงรู้แต่ตอนนั้นมันกำลังหงุดหงิดอยู่ ตอนนี้หมอนั่นคงรู้สึกผิดแน่ๆ
ค่อยกินก็ได้มั้งงั้นเหรอ
ไม่เป็นไรนะ
ดัง
หลังจากนี้นายอยากร้องเท่าไหร่ก็ร้องได้เลย เพราะต่อจากนี้ ฉันจะไม่ให้นายต้องร้องไห้คนเดียวอีกแล้ว To be continued ซีนหลังจากนั้น 3 นาที
มีคอน หลังจากสาม ละร้อน
ขอบคุณที่อ่านจนจบนะคะ
โอ้ทำไมมันอ่านเร็วแบบนี้อ่ะ
คลิปใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ
ทำไมมันอ่านเร็วแบบนี้อะคะทุกคน
ก็อย่าลืมติดตาม EP ต่อไปกันด้วยนะคะก็
เจ๊ขอคลิปด้วย
บ๊ายบายค่ะ